ด่วนๆครับเพื่อนๆตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ MicroStrategy สาขาญี่ปุ่นพัม 50-60% วันเดียวฮะ ญี่ปุ่นกำลังจะมีสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่านะฮะ และ Bitcoin กำลังจะมาช่วยญี่ปุ่นได้หรือเปล่า หรือ Bitcoin กำลังจะ pump all time high เพราะว่าญี่ปุ่น วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับรวมถึงมีในเรื่องของตลาดหุ้นสหรัฐ S&P comeback กลับมาเป็นสัญญาณที่ 89-90% บอกว่า Bitcoin พร้อมจะบินแล้วฮะ เป็นยังไงไปดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเค เรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Meta Planet กันก่อนนะครับ ถือว่าเป็น MicroStrategy เวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้หุ้นที่มีการถูกซื้อขายนะครับ หยุดระงับชั่วคราวนะเพื่อนๆซึ่งเหตุผลผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ดูเหมือนว่ามันจะพัมแบบกระจุยกระจายในตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา Meta Planet พัมขึ้นมา 1,200% นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ช่วงต้นปี 125% นะครับ แล้วก็ในช่วง 1 เดือน 121% ในช่วง 5 วัน 28%แล้วก็ถ้าเราดูวันนี้นะครับ 1 day เนี่ย โอ้โห เพื่อนๆดูมันพัมฮะ all time high ไปแล้วเพื่อนๆ Meta Planet ฮะกำลังมีความอะไรไม่ดีที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าฮะ ถ้าเราดูนะขึ้นจากช่วงปลายเมษานะ ขึ้นมาแล้ว 120 130%ยังโหดในตอนนี้ครับสำหรับสิ่งที่นักลงทุนกลัวคงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของพันธบัตรญี่ปุ่นนะครับ ที่ตอนนี้อายุ 30 ปีเนี่ยพุ่งไปแตะถึง 3.1 เพื่อนๆตอนนี้อัปเดต 3.14 แล้วนะครับ ถือว่าพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 25 ปีเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นความกังวลของนักลงทุนนะครับ เกี่ยวกับความต้องการที่คนเนี่ยทิ้งพันธบัตรญี่ปุ่นนะฮะตัวยิวก็เลยพุ่งสูงขึ้นขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเกิดวิกฤตอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่าที่ญี่ปุ่นนะฮะ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าเกิดวิกฤตอะไร บิตคอยผ่านมาได้ทุกครั้งนะฮะ ในช่วง 5 ปีเนี่ยมีวิกฤตประมาณ 5-6 ครั้งเนาะ บิตคอยพัมทุกครั้งนะครับ ซึ่งถ้าครั้งนี้มาจากทางญี่ปุ่นต้นตอมาจากญี่ปุ่นเนี่ย ก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับ ที่บิตคอยจะพัมหรือว่าบิตคอยมีโอกาสจะเป็นเสื้อชูชีพเลยเพื่อนๆ เตรียมจะ to the moon หรือเปล่า ต้องจับจ้องกัน พูดตามตรงก็ค่อนข้างเสียวๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมีหนี้สาธารณะนะครับต่อ GDP เนี่ยปาเข้าไปถึง 250% เพื่อนๆถือว่าเป็นอัตราส่วนที่เยอะที่สุดในประเทศที่พัฒนาแล้วเลยนะเพื่อนๆนะ ถ้าดอกเบี้ยมันสูงขนาดนี้นะฮะ โอ้โห ผมก็แหมไม่แปลกใจอะไรที่คนญี่ปุ่นเขาจะจัมนะฮะขึ้นเรือก่อนนะครับนะ ขึ้นเรือชูชีพก่อนนะครับ มาอย่าง Meta Planet หรือเปล่าในณขณะนี้ครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟที่มีสัญญาณเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆในณขณะนี้นะฮะคือ S&P 500 Stock นะฮะที่อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 ตัวนี้ปาเข้าไปกว่า 53% แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราดูก่อนในนี้มันลงมาอยู่ที่ 17% เนาะถือว่าแบบเป็นวิกฤตหนักมากๆนะครับในช่วง Trade War ที่ผ่านมานะครับ ถ้าเราดู S&P ยับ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 แบบช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมักจะเป็นหลุมของ Bitcoin ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ ถ้าเราดูนะฮะตอนนี้กลับขึ้นมาแล้วอยู่ที่ 53% นะฮะ พี่คิมแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะฮะ S&P รู้อยู่แล้วนะครับ ผมว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่า S&P pump ตลาดหุ้นสหรัฐกลับมา Bitcoin มีโอกาสจะกลับมาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะ มันเคยเกิดอีเวนต์แบบนี้ หลายๆ ครั้งเพื่อนๆ เวลาที่ S&P ร่วงไปแบบยับๆอะนะ หุ้นร่วงไปแบบยับๆนะฮะ และกลับมายืนได้อยู่เหนือ 50 day average เมื่อไหร่นะฮะ มีตอน 2015 2019 2020 2022 นะครับ แล้วก็ครั้งนี้ฮะเพื่อนๆ ครั้งนี้มาแล้วฮะ 53%แล้วในตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดู เวลาที่มันกลับมา 50%ได้นะ ถ้าเราดูนะ อันนี้คือเส้นชาร์ตของ S&P นะฮะ 90%แล้วกันหลุมฮะ โอ้โห นะเพื่อนๆ Crypto Dog บอกแบบนี้ เตรียมดอยหรือเปล่านะฮะ อันนี้เชิงสถิตินะ ผมไม่รู้หรอกอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าดูเชิงสถิติ S&P คือหลุมฮะ แต่มันอาจจะมีหลุมในหลุมก็ได้นะ รอบนี้มีหลุมในหลุมเพื่อนๆระวังกันด้วย รอบนี้มีหลุมในหลุม ก็ถือว่า 90%แล้วกันนะครับนะ 80-90%มีโอกาสจะถูก หรืออาจจะโดนทิ้งลงไปทีหนึ่งหลุมในหลุมอันนี้ก็โหดมากนะ ก็คือจะเป็นเหมือนกับชุดนี้ เป็นเหมือนกับชุดนี้ แต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกเพื่อนๆแต่ถ้ามันกลับขึ้นไปเลยเนี่ยบิตคอยก็น่าจะออกทำไมกันได้นะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกัน แล้วก็ถ้าเราดูเวลาที่หุ้นสหรัฐกลับมาดูฮะ หุ้นสหรัฐกลับมา หุ้นสหรัฐกลับมา 50%หุ้นสหรัฐกลับมา หุ้นสหรัฐกลับมา pump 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 อันนี้หลุมในหลุมรอบหนึ่ง รอบนี้พัม รอบนี้ล่ะ จะว่ายังไงนะครับนะ ประกอบกับที่ญี่ปุ่นอย่างที่บอกไปนะฮะ วันนี้ขึ้นมา 57%เพื่อนๆ บ้าเลยนะเพื่อนๆ เกิดอะไรขึ้นกับญี่ปุ่นนะฮะแม่น่าคิดเหมือนกันนะว่าหลังจากนี้ Bitcoin เตรียมจะ fly แล้วหรือเปล่าฮะ ทีนี้เราไปดูที่ราคา Bitcoin กันนะครับ อยู่ที่ 107,000 แล้วนะฮะจ่อๆจะเบรกเนาะ เบรกอยู่ที่ 109,000 นะ อีกนิดเดียวเพื่อนๆ อีกแบบอ่ะลองคิดดูวัดดูซินะ ประมาณสัก 1%กว่าเท่านั้นนะครับกำลังจะ break all time high เนาะซึ่งก็ถือว่าทุกอย่างโอเคอยู่นะครับนะ time frame week ก็ cross ตัดขึ้นมานะครับนะ มันก็ยังไม่ cross ตัดลง ดูเหมือนว่าจะฉีกออกต่อไปด้วยซ้ำนะอีกหนึ่งแท่งเนาะก็สบายๆเพื่อนๆนะใครที่ถือ spot ตั้งแต่ช่วงก่อนในนี้ตอนที่มีสัญญาณเขียวก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะลุ้นอย่างเดียวนะฮะถือไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะซึ่งใครที่พลาดเขียวแรกอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจหรือว่าไม่ต้องเสียใจอะไรไปนะครับ เพราะว่าเอาคอยมีเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเขียวแรกเนี่ยผมก็จะแจ้งไปใน Discord นะเพื่อนๆตรงห้องที่เขียนว่า MACD เขียวแรกนะครับจะอัปเดตเป็น auto เลยนะเพื่อนๆเข้าไปนะครับซึ่งวันนี้ก็มีอยู่หลายตัวมากๆนะฮะอัปเดตกันเอาไว้ให้แล้วนะครับอยู่ใน Discord ใครที่ต้องการเข้าไปดูก็สามารถ support กันได้อยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะแล้วก็แจ้งข่าวเพื่อนๆอีเวนต์นะฮะแจกในเรื่องของเหรียญ MNT นะครับหรือว่า Mantle Layer 2 เจ้าดังนั่นแหละนะครับนะก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมที่ทาง Facebook กันได้นะครับนะก็ให้ผู้โชคดี 20 ท่านนะครับ คนละ 15 MNT นะครับนะก็เข้าไปร่วม กิจกรรมทำแบบทดสอบนะเป็นไปเรียนรู้ว่าเหรียญ Mantle คืออะไรนะครับนะแล้วก็กรอกแบบฟอร์มตรง ในลิงก์ด้านใต้ แบบฟอร์มในลิงก์ด้านใต้โพสต์นะครับนะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจบนะฮะหวังว่าจะ all time high ได้วันนี้นะเพื่อนๆสาธุ99นะฮะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ